วันนี้ผู้เข้าแข่งขันผมกล้าพูดได้ว่าเธอเป็นยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย เธอคือน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์ บริษัทไหนมีมูลค่าบริษัทสูงที่สุดในปี 2020 ที่ผ่านมา
ใครจะไปจำได้ล่ะคะ
ก็ใช้ตัวช่วยได้ไง
ไปช่วยหาหน่อยด่วนด่วนด่วน
อเมซอนอเมซอน
อเมซอนน่ะไม่มีอเมซอนตัด choice อเมซอนออกไป
ไม่ต้องตอบ โลโก้ปัจจุบันของ YouTube ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เริ่มใช้ในปีคศไหน
มีโลโก้ข้างหน้าแล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษ YouTube ข้างหลัง เร็วๆเหลือ18 วิแล้วไป
อันไหน
ไป
ถ้าแบร์แต่ให้ผิดกฎอ่ะเขากดอยู่นะ
คือ
คือ